อ่า สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ไม่ได้พบกันนานนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ดูคลิปแรกไป น่าจะเอา วิธีรักษาไปปฏิบัติตามนะครับและอาการคงจะดีขึ้นกันใครที่ทำสำเร็จก็คงจะหายนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอให้หายทรมานกันทุกคนนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์ครับท่านผู้ชม ถอดแว่นแล้วแสบตาแล้วเกิด แดดแรงนะครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม อ่าหลังจากที่ผมนั้นได้ลงคลิปไปนะครับผมก็ได้รับ ข้อความมากลับมานะครับว่าอาการดีขึ้นมากทำแล้วไม่ต้องกินยาทำแล้วหายปวดหายทรมานบางคนก็บอกหายแล้วขอบคุณจ่ามากๆขอให้จ่านั้นประสบความสำเร็จในชีวิตโอ้ผมก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับที่ได้ส่งมาให้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับกับหลายๆท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับที่ผมเป็นนะครับท่านผู้ชมผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ป่วยจนนอนติดเตียงโอ้ยแสบตาท่านผู้ชมขอใส่แว่นขออนุญาตใส่แว่นนะครับ คือผมเนี่ยป่วยจนนอนติดเตียงเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ ทรมานโคตรนะครับขาลีบไปข้างนอนติดเตียงโอ้โหนอนร้องโอดโอยทรมานแสนสาหัสใครไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับคนที่เป็นเท่านั้นนะครับถึงจะสัมผัสความทรมานนี้ได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่เป็นระวังไว้นะครับจากพฤติกรรมที่ผมได้พูดบอกไปนะครับการยืนนานนั่งนานส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับก็ไประมัดระวังกันนะครับ <coughs> อ่าวันนี้ก็มาต่อยอดครับท่านผู้ชมนะครับ ผมอะเชื่อมั่นครับว่าท่านผู้ชมหลายท่านนั้นนำท่าผมไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแน่นอนนะครับแต่บางคนก็ดีขึ้นบางคนก็ยังไม่ดีขึ้นเราก็ต้องดูครับว่าที่มันไม่ดีขึ้นเกิดจากอะไรครับเช่นหนึ่งอาจทำไม่ถูกต้อง สองในขณะที่ทำยังต้องทำงานประจำซึ่งผลให้งาน ซึ่งงานประจำนั้นนะส่งผลให้เราเป็นหมอนรองกระดูกมากขึ้น มันก็เลยหายช้าแต่ถามว่าหายไหมหายแน่ครับแล้วแต่ระยะเวลานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่า ปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านะครับหรือปวดหลังลงก้นชาฝ่าเท้านะครับอาการประมาณนี้เลยครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นปวดแสนทรมานครับเดินไปห้าหกเก้าต้องนั่งไม่ไหวนะครับยิ่งทำให้รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วอะไรทำให้เป็นแล้วพัฒนาขึ้นไปมันจะพัฒนาขึ้นไปครับคราวนี้เดินไกลๆไม่ได้ครับต้องนั่ง เพราะว่าเดินมันปวดมันเอียง ต้องนั่ง พอหนักขึ้นหนักขึ้นนั่งไม่ได้ครับท่านผู้ชมนั่งก็ยังปวดอยู่โอ๊ยทำไมนั่งมันยังปวดอยู่มันขัดมันทรมานนอนซะเลย นอนแล้วรู้สึกโล่งหน่อยเออรู้สึกดีกว่านอนนอนไปนอนมาขี้เกียจลุกติดเตียงซะเลยครับท่านผู้ชมนั่นแหละ นะเพราะว่านอนแล้วมันไม่ปวด ก็นอนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ปวดหรอกนอนแล้วมันปวดน้อยลงมันมันทรมานน้อยกว่าที่จะมานั่งก็นอนติดเตียงสิครับเพราะเราไม่รู้สาเหตุมันมันก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับวันนี้มาบอกสาเหตุครับมาบอกว่าเป็นเพราะอะไรและทำยังไงถึงหายนะครับอ่า สิ่งแรกเลยทุกคนต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่าการยกของหนักบ่อยๆส่งผลให้เป็นนะครับ สองการยืนบ่อยๆครับยืนนานๆยืนวันหนึ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงติดต่อกันนะครับ สะสมห้าปีถึงสิบปี เป็นนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ นั่งนานเกินครับนั่งวันหนึ่งอะสี่ห้าชั่วโมงอะนั่งทำงานอะไรก็ไม่รู้แต่นั่งทั้งวันเลยครับติดต่อกันระยะเวลาห้าถึงสิบปีเป็นแน่นอนนะครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นมากเป็นน้อยมันคือต้องเป็นนะครับหลบไม่ได้ อันสุดท้าย <coughs> ก่อนสุดท้ายกันก็คือการกระแทกครับ อาจจะเป็นการประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงรถล้มรถคว่ำอะไรก็ตามที่มันเกิดการกระแทกการเล่นกีฬาผิดประเภทที่เกิดการกระแทกตึงตึงตึงยกตัวอย่างเช่นอะไร บาสเกตบอลตะกร้อฟุตบอล วอลเลย์บอลที่มันเกิดการกระแทกตึกตึกตึกเนี่ยนะครับถ้าคุณเล่น เป็นระยะเวลาที่นานนะครับ หลายปีเป็นสิบปีแล้วมันเกิดเหตุขึ้นมามันก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายก็คือการ ที่เรา ไอและจาม เอ้างงที่ไอและจามเป็นได้เป็นได้ครับแล้วแต่ความโชคร้ายนะครับไออย่างแรงเป็นได้ในตอนเช้า จามอย่างแรง โดยที่อยู่ในห้องประชุมหรืออะไรคนเยอะๆจะจามไงอายเขาเอามือปิดจมูกกั้นจามพรวดเดียวหมอนรองกระดูกพุ่งเลยครับเพราะฉะนั้นระวังฮะไอกับจามเป็นได้ ถ้าคุณจะไอจะอาจะจามนะครับให้เอามือจับหน้าท้องไว้ครับแน่นๆเกร็งหน้าท้องไว้แล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอ่ะผมบอกแล้วนะมันเกิดจากการนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยเกิดการกระแทกใช่ไหมเกิดการจาม คราวนี้มันไปได้ยังไงวะนะมันทำไมถึงไอ้สิ่งเหล่านี้มันถึงไปทำให้ปวดหลังหรือสะโพกลงขาอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไง นี่ครับหลังเรามีกระดูกเรียงกันหลายข้อเลยนะแต่ละข้อมีวุ้นรองไว้วุ้นตัวนี้เรียกหมอนรองกระดูกลักษณะเป็นวุ้นครับ มันจะรองกระดูกหลังเราไม่ให้ชนกัน มันมีความสำคัญมากมันทำให้กระดูกหลังเราเนี่ยโค้งงอได้ support ให้กระดูกไม่ชนกัน เพราะฉะนั้น <coughs> คุณอย่าไปทำลายมันทิ้งนะเพราะมันงอกใหม่ไม่ได้นะครับ ในเมื่อมันมีประโยชน์แล้วแต่ถ้าเราไม่ดูแลมันดีมันก็เกิดโทษเหมือนกันครับมันมักจะไหลออกมาครับ ไหลออกมาถ้ามันไหลแบบปิ้น รักษาง่ายครับทำท่าผมเนี่ยประมาณเดือนสองเดือนหายเลยถ้าไหลแบบปิ้นนะครับแต่ถ้ามันไหลแบบกรณีของผมคือไหลไปทั้งยวง ไหลออกไปเลย มันไม่ไหลปิ้นถ้าปิ้นเนี่ยทำ เอ็ม อาร์ ไอ เห็นเลยปิ้นมันมิลสองมิลอย่างเงี้ยหายครับหายแน่นอนนะครับแต่ถ้าไหลมาทั้งยวงแบบนี้ต้องรักษาแบบนี้ครับ มันถึงจะหายนะครับ ไหลมาทั้งยวงนี่คือโอ้โหคุณเอ้ย มันยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นนะครับมันตายไปเลยครับมันทรมานอยากจะฆ่าตัวตายทุกวันนะครับพอมันทับเส้นเลือดประสาทคือมันไหลออกไปใช่ไหมแล้วมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับ ทับเส้นเลือด เลือดจะไม่ไปเลี้ยงขาครับจะชา ชาขาจะลีบลงไปข้างหนึ่งเลยจะลีบและเล็กลงไปข้างหนึ่งเลยถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณปล่อยไว้นาน มันจะชาร้อนเผานะครับทรมานมากแต่ส่วนมากมันจะทับเส้นประสาทด้วยคู่กันเส้นเลือดเส้นประสาททับคู่กันเลย พอทับเส้นประสาทจะมีอาการปวดร้าวทรมานที่ผมบอกครับปวดมากๆปวดเหมือนปวดอะไรปวดเหมือนกระดูกหักอ่ะเหมือนกระดูกสันหลังหักกระทิ่มกันนะจึงโอ๊ยนั่นแหละครับมันปวดแบบนั้น ถ้านึกไม่ออกท่านเคยปวดฟันไหม ปวดฟันกรามฟันคุดนั่นแหละเหมือนกันแต่ย้ายจากฟันกรามฟันคุดมาไว้ที่สะโพกหลังและขาซึ่งมีความปวดที่ใหญ่กว่าและทรมานมากกว่า แม่งโหดแบบนั้นเลยครับทรมานที่สุดของที่สุด ในความเป็นมนุษย์เรานี่นะที่ผมเคยประสบมานะอาจจะมีอย่างอื่นทรมานกว่านี้แต่สำหรับผมแล้วอันนี้ไม่สุดแล้ว สำหรับผมนะ สุดแล้วนะวันนี้ผมกลับมายืนมานั่งมาทำคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ได้เพราะว่าผมทำท่านี้ครับผมจึงหาย แล้วกลับมาเผยแพร่ท่านผู้ชมอย่าเสียเวลาฟังเลยดูเลยนะครับนะ ดูครับเฮ้ยแต่ก่อนจะไปท่ายืนต้องไปท่านอนก่อนวะ นะท่านผู้ชมเพราะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาทำได้เพราะฉะนั้นเขาต้องทำท่านอนห้าท่านี้ก่อนหรือท่านผู้ชมยังไม่ติดเตียงก็ทำได้ครับท่านอนห้าท่าไปชมไปชม เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ จะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับณประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับ ท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่านั่นแหละคือท่านอนห้าท่าครับ ทำเลยครับท่านผู้ชมดีขึ้นแน่นอนนะครับลองทำท่านอนก่อนก็ได้ครับแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆว่ะ นะฮะแต่อย่าลืมนะครับเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเป็นท่านอนท่ายืนคุณทำแรกๆคุณจะเจ็บคุณจะปวดมากขึ้น เหมือนมาผิดทางแต่จริงๆไม่ผิดนะครับมาถูกแล้วครับแต่เริ่มแรกอะเราไม่เคยทำมันมาก่อนมันจึงทำให้ไปกระตุ้นจุดนั้นแน่นอนครับมันเข้าไปถึงจุดนั้นมันจึงทำให้เกิดผลความเจ็บปวดขึ้น ในระยะเริ่มต้นเหมือนผิดทางแต่ไม่ผิดครับทำไปเรื่อยๆครับประมาณเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองหรืออาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามแล้วแต่นะว่าใครเป็นมากเป็นน้อยมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ผิดทางเจ็บเริ่มต้น มันจะเริ่มต้นจากความเจ็บปวดครับ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น เข้าใจตามกันนะครับโอเคมาดูท่ายืนบ้าง เอาละครับท่ายืนทำผมไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเห็นท่ายืนก็พอแล้วนะครับ ท่ายืนทำครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับอ้าขาออก นี่ครับ สี่สิบห้าองศานะครับจากนั้นท่านผู้ชมนึกถึงขอบกางเกงในหรือง่ามขาไว้ขอบกางเกงในหรือง่ามขาไว้ นะครับ ขอบเกงในทุกคนคงอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหม หรือคนที่ไม่ใส่เกงในทำไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าตรงง่ามขานะครับคุณใช้สันแม่มือนะครับทั้งสองข้าง เอานิ้วชิดติดกันอย่างนี้นะครับแล้วหันเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันจากนั้นท่านผู้ชมเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างหรือง่ามขาครับ นะจากนั้นย่อเข่ามาครับแล้วดันแขนตัวเองขึ้น แขนทั้งสองข้างจะดันตัวเองแบบนี้ครับ แขนต้องตรงดันอย่างนี้มันจะรู้สึกตึงที่สะโพกตึงที่ก้นจากนั้นท่านผู้ชมก้มไปครับแล้วเข่าตึงครับก้มไปอย่างนี้เข่าตึง แล้วโยกครับสามสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่คือท่ายืนทำ ที่ทำให้ผมหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนก็หายเพราะท่ายืนทำสำคัญมากนะครับ เวลาท่านผู้ชมก้มลงไปให้ท่านผู้ชมผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับพอก้มก็ผลักแขนด้านหลังพอก้มก็ผลักแขนด้านหลังเพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นจัดระเบียบใหม่และยืดออกจากกันนะครับดูนะครับ ผลักไปข้างหลัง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 ครับสามสิบครั้งท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทำให้ได้สามสิบครั้งนะครับ พอท่านผู้ชมทำได้สามสิบครั้งแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับรอบละสามสิบครั้งถ้าทำไม่ไหวก็อาจจะลดลงมาครับเหลือแค่สิบหรือสิบห้าครั้งลองทำดูนะครับลองทำดู แล้วท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นดีขึ้นแต่ผมบอกก่อนนะครับในการทำท่านี้ในช่วงแรกจะเจ็บปวดมาก เจ็บปวดจริงๆนะครับเหมือนมาผิดทางเลยแต่ไม่ต้องกลัวครับไม่ผิด ไม่ผิดแน่นอนนะครับถูกต้องอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ท่านผู้ชมเชื่อผมก่อนนะครับเชื่อใจกันก่อนแล้วลองทำตามนะครับแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่าเออนี่คือสิ่งที่ดีมากเลยสำหรับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ คราวนี้ การทำท่าผมเนี่ยนะครับเป้าหมายก็คือการทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนครับนั่นคือเป้าหมายครับ เมื่อกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวเมื่อไหร่มันจะมีเสียงดังกรึบ เราจะได้ยินคนเดียวนะครับมันจะดังกรึบถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่นั่นคือเสียงสวรรค์คุณทำสำเร็จแล้วนะครับ คุณจะโล่งคุณจะหาย อ่ะแล้วมันนึกภาพว่าถ้ามันดังกรึบแล้วมันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับคือตอนที่หมอนรองกระดูกมันไหลไปทับเส้นเลือดประสาทเนี่ยกระดูกมันได้ชิดปิดกันแล้วครับ มันปิดอย่างนี้เลยครับเวลาเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์นะจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกหายไปนะครับ หมอนรองกระดูกกลับไม่ได้ครับมันไม่ได้หายไปนะมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับทับเต็มที่เลยจึงมีอาการปวดแสนทรมานและก็ชาแบบนี้นะครับคราวนี้มันกลับไม่ได้ครับทำยังไงก็กลับไม่ได้แต่ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นการจัดกระดูกใหม่ครับมันจะอ้ากระดูกออกครับดังกรึบ พอมันอ้ากระดูกออกดังกรึบปุ๊บหมอนรองกระดูกตัวนี้จะไหลกลับที่เดิมครับ ไหลกลับที่เดิมมันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาท มันจะคลายเลยเพราะมันไหลกลับที่เดิมแล้วก็จะหายครับและนี่คือ เป้าหมายที่เราต้องทำให้ได้ ก็คือการดึงกระดูกสันหลังให้ดังกรึบให้มันอ้าออกให้ได้ครับและท่านผู้ชมก็จะโล่งในวันนั้นและหายในวันนั้นเลยนะครับแต่คราวนี้มันจะเกิดอุปสรรคในการทำครับหนึ่งแขนมันจะไม่ตรง ผมจะให้ข้อสามข้อท่านผู้ชมดูไว้นะครับหนึ่งแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจสามทำแรงๆไล่ทีละข้อนะท่านผู้ชมนะข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงหลายๆคนทำแล้วแขนมันจะงอครับพอก้มไปปุ๊บแขนมันจะงอแบบนี้ครับไม่ตรงเหมือนผมไม่ต้องตกใจผมก็เป็นเหมือนท่านผู้ชมในตอนแรกคือมันไม่ตรงครับ ผมก็ฝึกฝึกแบบไหนอะก็ฝึกอย่างที่ผมสอนนี่แหละครับฝึกทั้งงองอนี่แหละ หนึ่งเดือนทำไปเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้าเย็นก่อนนอนนะครับหนึ่งเดือนพยายามโฟกัสไปที่แขนเวลาท่านผู้ชมทำแต่ละครั้งโฟกัสไปที่แขนเพ่งไปที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรง พอครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่แขนมันจะตรงโดยอัตโนมัติครับ คราวนี้เราก็ผ่านข้อที่หนึ่งแล้วแขนต้องตรง ข้อที่สองครับเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็ง เพราะเป้าหมายของผมนั้นต้องการให้ท่านผู้ชมนั้นทำกระดูกสันหลังเคลื่อนแล้วมันดังกรึบถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเกร็งเรากั้นมันจะไม่ดังเหมือนนิ้วครับผมเกร็งไว้ผมดึงผมหักมันก็ไม่ดังครับเพราะผมเกร็งไว้ แต่ผมไม่เกร็งหรอกครับ ดังไหม อ่าหลักการเดียวกันครับอย่าเกร็งอย่ากั้นเพื่อให้กระดูกมันดังเพราะฉะนั้นข้อที่สองอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อที่สามครับทำแรงๆทำแรงๆมีแรงเท่าไหร่ทำไปเลยไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวแตกกระดูกเราออกแบบโครงสร้างมาเพื่อให้รองรับน้ำหนักเราได้ คุณไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะหักจะแตกจะหลุดนะครับทำไปเลยครับให้แรงที่สุด ทำแรงๆผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจใช่ไหมอ่าดูครับให้ท่านผู้ชมทำท่ายืนนี่แหละนะครับแต่เวลาท่านผู้ชมก้มนั้นนะ ให้ใส่น้ำหนักแรงๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ครับแบบทหารเลยครับก็คือก้มแล้วผลักแขนให้แรงที่สุดก้มแล้วผลักแขนให้แรงที่สุด นะครับต้องทำแรงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านผู้ชมฟังตรงนี้ให้ชัดๆนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำแรงๆเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องความมั่นใจก่อนมีความมั่นใจก่อนนะว่าหนึ่งแขนฉันตรงแล้ว สองฉันไม่กั้นลมหายใจแล้วถ้าคุณผ่านข้อหนึ่งข้อสองเมื่อไหร่ข้อสามทำแรงๆเพราะฉะนั้นข้อสามเก็บไว้ให้ทำในเดือนที่สองที่สาม ให้เราฝึกก่อนนะครับว่าแขนต้องตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วเราค่อยใส่น้ำหนักแรงๆในเดือนที่สามนะครับ ถุยขอโทษครับท่านผู้ชมในเดือนที่สองหรือสามเมื่อเราฝึก ฝึกจนเก่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องค่อยๆพัฒนาฝีมือไปมันต้องค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเป็นลำดับครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะหายนะครับหายแน่นอนนะครับขอท่านผู้ชมนั้นเนี่ยฝึกฝนตามที่ผมสอนก่อนนะครับ ให้เวลากับมัน นะครับฝึกให้มันมีความช่ำชอง นะครับมีวินัยในการทำ ท่านผู้ชมจะต้องหายเหมือนคนอื่นแน่นอนถ้าท่านผู้ชมยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ จะมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์ให้ ผมขอกราบขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วมาลงคอมเมนต์ให้นะครับ เพราะคอมเมนต์ของพวกท่านนั้นมันมีพลังมันสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ที่เขาเข้าไปอ่านแล้วเขาก็มีกำลังใจอยากจะหายเหมือนท่าน ขอบคุณมากๆครับที่ลงคอมเมนต์ให้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับอ่า คุณจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแน่นอนถ้าคุณมีวินัยในการทำคุณมีความเชื่อมั่นและเดินหน้าต่อไป นะครับสู้กับความเจ็บปวดให้ได้ผมรู้ว่ามันเจ็บมันปวดนั่นแหละ แต่เราต้องสู้กับมันนะเราไม่อยากที่จะต้องเจ็บปวดไปจนตายอ่ะท่านผู้ชมว่าไหม เราอยากจะหาย ทรมานก่อนที่เราจะเสียชีวิตจากโลกนี้ไป หลายคนต่อหลายคนนะครับต้องทรมานไปจนเสียชีวิตเลยนะครับ อันนั้นน่าสงสารมากนะครับ แต่เมื่อคุณเจอคลิปผมแล้วเนี่ยมัน มันดีมันถูกหวยยิ่งกว่าถูกหวยที่หนึ่งอีกนะครับคุณรู้วิธีรักษาแล้วอะคุณจะต้องกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม นะครับเพียงแต่คุณจะต้องทำตามที่ผมพูดผมสอนก่อน นะครับแล้วคุณจะต้องหายอย่างแน่นอนนะครับเรา คุณคงไม่อยากเป็นเหมือนผมต้องมานอนติดเตียงสี่ห้าเดือน นะผมนอนติดเตียงสี่ห้าเดือนมันไร้ชีวิตไร้ซึ่งโอกาสแล้วแต่ผมกลับมาได้ถ้าเมื่อผมกลับมาได้ท่านผู้ชมก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตได้ ถึงท่านผู้ชมจะอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ท่านผู้ชมก็หายได้ เชื่อผมถึงไม่หายก็ไม่ต้องทรมานเหมือนเดิม ท่านผู้ชมจะจากโลกนี้ไปโดยที่ต้องไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและไม่ทรมาน ดีกว่าจริงไหมอ่าเพราะนั้นต้องสู้กับมันนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับ ท้อ เป็นแล้วแม่งท้อรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายมันต้องเป็นปกติผมก็ท้อเหมือนกัน นะครับทุกคนมันก็ท้อแหละมันรักษาไม่หายใครมั่งไม่ท้อนะแต่เมื่อคุณเจอคลิปนี้แล้วนะครับดูครับแล้วอ่านคอมเมนต์เยอะๆคุณจะไม่ท้ออีกต่อไป คุณต้องหายแน่นอนเพียงแค่คุณทำตามผม เท่านั้นแหละคุณจะหายคุณต้องให้ใจผมก่อนนะแล้วคุณหายแน่นอนนะครับเอา อย่าลืมท่านผู้ชมช่วยแชร์ นะให้คลิปนี้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยที่เขาเป็นอยู่เขาจะได้ไม่ต้องเสียเงิน เสียเวลาเดินทางไปรักษาอะไรที่ไหนก็ตามนะครับ ทำตามผมหายแน่นอนอ่ะเชื่อผมสิครับเชื่อตรงคุณต้องเชื่อผมนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมจะบอกเทคนิคและก็วิธี นอนด้วยนะครับสำคัญนะเทคนิคในการทำและวิธีนอนวิธีป้องกันมันนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ สนับสนุนผมหน่อยนะครับตามช่องทางนี้ครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชีให้ไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้พัฒนาช่องต่อไปเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกคนครับที่กรุณาสนับสนุนบริจาคมาให้ผมขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายก็อยากตอบแทนผมก็ตามช่องทางนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ้าว เทคนิคก่อนในการทำให้ทำไม่ค่อยดังเลยจ่าทำไงดีอะผมทำตามจ่าแล้วมันไม่ค่อยดังอะทำนานแล้วด้วยนะ ท่านผู้ชมลองดันค้างไว้แล้วส่ายสะโพกครับ ดันค้างไว้แล้วส่ายสะโพกลองดูนะครับ พอดันค้างเสร็จปุ๊บให้แขนตึงนะแล้วส่ายสะโพกไปมาไปมานะครับให้รู้สึกคลอนให้รู้สึกเสียวก่อนแล้วค่อยกดลงทำนะครับท่านผู้ชมก็จะ ดังง่ายขึ้นอ่าลองดูนะผมจะทำให้ดูก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมดันเนี่ยก้มไปแล้วดันค้างนะครับ เห็นไหมพอค้างเสร็จส่ายสะโพกครับ อ่าส่ายให้มันรู้สึกเสียวให้รู้สึกคลอนนะครับพอส่ายไปส่ายมาเสร็จปุ๊บดันค้างไว้ก่อนนะ พอมันรู้สึกดีขึ้นปุ๊บก็โยกกันนะ มันจะดังง่ายขึ้นครับ อ่ามันจะดังง่ายขึ้นครับมันจะทำให้ผู้ชมนั้นรักษาตัวเองง่ายขึ้นนะครับลองดูครับนี่คือเทคนิคก่อนนะครับ ต่อไปครับคือข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามจำไว้นะครับท่านผู้ชม อย่าวิ่ง ท่านผู้ชมจะออกกำลังกายอะไรก็ตามแต่ท่านผู้ชมอย่าวิ่ง เดินได้แต่อย่าวิ่งโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะการวิ่งมันเป็นการกระเทือนครับมันส่งผลให้ท่านผู้ชมนั้นเป็นมากขึ้นนะครับ อย่าเข้าใจว่าวิ่งมากๆจะดีนะครับไม่ดีนะครับ ในช่วงที่เรารักษาตัวอยู่นั้นอย่าวิ่งโดยเด็ดขาดเลยนะครับจำไว้นะครับโอเคนะ อย่าเล่นกีฬาอะไรที่มันเกิดการกระแทก ข้อที่สองนะครับจำไว้ให้มั่นนะครับ จำไว้นะครับอะไรที่เกิดการกระแทกเล็กๆน้อยๆอย่าเด็ดขาดเลย อย่าเด็ดขาดแม้กระทั่งการปั่นจักรยานกระแทกปึ๊กเดียวละจบเลยนะครับ จบบางคนบอกว่ายน้ำอ่ะได้ไหมจ่าว่ายได้ครับแต่ตอนคุณลงน้ำอย่าโดดลงนะครับ ถ้าคุณโดดลงน้ำเมื่อไหร่ก็จบเหมือนกันนะครับนี่ฝากกันไว้นะครับนี่สำคัญ สุดท้ายคือการนอนครับท่านผู้ชม เมื่อท่านผู้ชมจะนอนเมื่อไหร่อย่านอนที่นอนนุ่มเด็ดขาดโดยเฉพาะโซฟาเปยวน อะไรที่มันโค้งๆนุ่มๆอย่านอนนะครับ เสร็จเลยนะครับตื่นขึ้นมาเดี้ยง เดี้ยงแน่นอนนะครับ อย่านอนคว่ำหลับโดยเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมนอนคว่ำหลับเมื่อไหร่แล้วก็ ตื่นขึ้นมาท่านผู้ชมก็เดี้ยงเหมือนกันนะครับห้ามนอนคว่ำหลับนะครับ นอนคว่ำเล่นได้แต่อย่านอนคว่ำหลับนะครับ จบเลยนะครับปวดทรมานมากนะครับ อะไรอีกวะเนี่ย นึกก่อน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 นะครับมันก็ข้อห้ามมันก็เยอะอยู่นะครับที่นอนเนี่ยสมควรที่จะต้องไม่นุ่มมากนะครับ พื้นปูนเลยเอาผ้าห่มปูสักสองผืนหรือผืนเดียวก็ตามให้มันเรียบให้มีความนุ่มนิดหน่อย แล้วนอน และสุดท้ายนี้ครับสำคัญมากคือหมอน ท่านผู้ชมห้ามหนุนหมอนที่หัวอย่างเดียวนะครับคือเอาเอาหมอนมาหนุนหัวอย่างเดียวอะ แล้วนอน เดี้ยงนะครับท่านผู้ชมจะต้องหนุนหมอนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปครับคือเอาไหล่นะหนุนหมอนไปด้วยเพราะฉะนั้นหมอนจะต้องใบใหญ่นะครับหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปให้ให้คอให้คอกับหัวนะเป็นระนาบเดียวกัน อย่าให้คอกระดกขึ้นไปแล้วเพราะนอนหนุนนะ คอหนุนหมอนมันจะกระดกขึ้นไปแล้วตัวก็อยู่อย่างนี้ครับมันจะทำให้กระดูกเยื้องกันครับมันส่งผลให้กระดูกเชิงล่างนั้นก็แย่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับเอาละก่อนจะจากกันไปผมขอ อนุโมทนาบุญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นประสบความสำเร็จในการทำท่าผมให้หายทรมานโดยเร็ววันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เชื่อใจลองทำตามนะครับท้ายที่สุดก็อย่าลืมแชร์นะครับเพื่อที่จะส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับท่านส่งไปให้เขาเห็นเนี่ยเขาก็โชคดีมากเลยนะส่วนท่านก็ได้บุญผมก็ได้บุญเช่นกันเราก็เจริญบุญด้วยกันวันนี้ต้องลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์หายทุกคนแน่นอนสู้นะครับท่านต้องสู้กับมัน เป็นได้ก็หายได้เชื่อผม นะครับ สวัสดีครับ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before